แหละสิ่งที่เขาเรียกกันว่าเกมในวัยเด็กผมนะครับผม เกมนี้ผมเคยเล่นมาตั้งแต่ตอน 1 ขวบแต่ Play Store ผมไม่เจอถึงแม้ว่าผมก็โหลดใน APK เอานะครับ ผมเคยเล่นมาตั้งแต่ตอนเด็กแหละ ใช่แล้วครับผม มันเป็นเกมในวัยเด็กผมเอง ใช่แล้วครับ มันก็คือเกมในวัยเด็กผมเนี่ยเลยครับ ตอนเด็กผมเคยเล่นอยู่แต่ว่า ผมรู้สึกอยากกลับมาเล่นอีกครั้งนึงครับ ไม่รู้มันจะเป็นไงแล้วผมรู้สึกอยากกลับมาเล่นอีกครั้งหนึ่งนะครับผม การกลับมาเล่นอีกครั้งหนึ่งผมอ่ะ ไอสัตว์นี่แม่งเดี๋ยว สงสัยว่าอย่าพูดเลยมั้ง เงียบเลยก็พอแล้วมั้ง สงสัยว่าเกมนี้แม่งเป็นขยะอีกแหละ เฮ้ย กวนตีนไอ้สัตว์ โหยเหี้ยเอ้ยขยะอีกแล้ว